สวัสดีค่ะ ผ้าไตรจีวรคือผ้าอะไร หลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้ว่าผ้าไตรจีวรคือผ้าอะไร คลิปนี้ป้าแดงจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับผ้าไตรจีวรให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ผ้าไตรจีวร คือเครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์ที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะ จะมีด้วยกัน2แบบนะคะ มีไตรชุดใหญ่ อันนี้เป็นไตรชุดใหญ่นะคะ คือไตรครอง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าไตรเต็มหรือไตรครบชุด ใน1ชุดจะประกอบด้วยผ้าทั้งหมด7ชิ้นนะคะ ก็จะมี 1 จีวร 2 สบง 3 อังสะ 4 สังคติ 5 ผ้ารัดอก 6 ผ้ารัดเอว 7 ผ้ากลาบ อีกไตรหนึ่งก็จะเป็นไตรชุดเล็กนะคะ คือไตรแบ่งหรือไตรอาศัย ใน1ชุดจะประกอบด้วยผ้า3ชิ้นนะคะ ก็จะมี 1 จีวร 2 สบง 3 อังสะ แต่บางร้านก็จะจัดเป็น 4-5 ชิ้นนะคะ ก็จะเพิ่มผ้ากลาบและผ้าอาบน้ำฝนให้ด้วยนะคะ การทำบุญด้วยการถวายไตรครองหรือไตรเต็ม เป็นการทำบุญที่ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ หากมีโอกาส แนะนำให้ทำบุญด้วยการถวายไตรครองหรือไตรเต็มสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ จะได้รับกุศลผลบุญทั้งชาตินี้และชาติหน้าภพหน้า ไตรครองหรือไตรเต็ม นำไปถวายพระในโอกาสใดบ้าง ถ้าเป็นงานบวชจะใช้ไตรครองในพิธีบวชเป็นพระนะคะ และนำไปทำบุญถวายพระ ในงานมงคลต่างๆ เช่น งานวันเกิด งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานทำบุญบริษัท งานทำบุญเปิดร้าน งานทำบุญเปิดบริษัทใหม่ หรือโรงงานใหม่ หรือจะนำไปทำบุญแก้กรรมก็ได้ และถวายพระในพิธีการต่างๆ เช่น ทอดผ้าบังสุกุลในงานฌาปนกิจ ส่วนไตรแบ่งหรือไตรอาศัย ก็สามารถทำบุญถวายพระในโอกาสต่างๆได้เช่นกัน ถ้าเป็นงานบวชจะเอาไว้สำหรับผลัดเปลี่ยนในชีวิตประจำวัน หลังจากที่บวชเป็นพระแล้วนะคะ นี่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับผ้าไตรชุดใหญ่แล้วก็ผ้าไตรชุดเล็กนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจจะสั่งซื้อผ้าไตรจีวร ก็ทักมาสอบถามตามรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ